สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Channel Gingerhair นะครับ วันนี้เราจะมาด่วนๆกับข่าวฟิวชั่นนะครับ และตัวละครที่กำลังจะเข้ามาให้เราฟิวชั่นกัน ในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ สิงหาคมนี้นะครับ จะเป็นตัว Epic skill เป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ Nogoryo นะครับ หรือว่า Nogoryo นะครับ แล้วแต่จะอ่านแล้วกันนะว่าอ่านว่ายังไงนะครับ เอ หนึ่ง ครับ โจมตีศัตรู หนึ่ง ตัว สอง ครั้งนะครับ หากโจมตีในขณะที่ตัวละครนี้มี buff เพิ่มพลังโจมตีจะตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกครั้งที่ตีนะมีโอกาสวางบล็อก Active Skill นะครับ หนึ่ง turn เอ สอง ครับ โจมตีศัตรู หนึ่ง ตัว วางบล็อก buff สอง turn นะหากขณะโจมตีนะครับมี buff เพิ่มพลังโจมตีเงื่อนไขเดียวกันเลยนะ จะขโมย buff ของเป้าหมายทั้งหมดนะครับก่อนการโจมตีนะ skill สาม ครับตีหมู่ หากโจมตีขณะมี buff เพิ่มพลังโจมตีจะลด cooldown skill นี้ทันที หนึ่ง turn และ passive ครับ วาง buff เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง สอง turn ทุกครั้งที่เลือดลดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มี cooldown ด้วย นั่นก็จะเป็นตัว damage นะครับที่เหมือนจะเหมือนจะนะมีโอกาสใช้ใน Hydra ได้บ้างนะครับหรืออาจจะเป็นตัว arena ก็ได้ต้องมาดู multiplier กันนะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งฟิวชั่นต่อจากโรนาทาริลที่ผมมองว่าคนที่อยากฟิลก็ฟิลคนที่อยากพักก็พักนะครับ ย้ำกันอีกรอบนะ ตัวละครนี้ epic สายโจมตีธาตุ magic เผ่า Shadowkin เข้ามาให้ฟิวชั่นกันวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาไงใครที่นะอยากฟิวชั่นก็เตรียมตัวได้เลยครับกำลังจะกลับมาอีกครั้งแล้วสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe channel กันด้วยจะเป็นประโยชน์กับผมมาก กลับมาพบกันได้ในคลิปต่อๆไปจากทาง channel ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ